ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ นำโดยนางนุชปวี ภัครวัฒน์อังกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราหุล และรองจิตตาภรณ์ ยวนยี ผู้รับผิดชอบโครงการ นางวันวิสา สิริโรจนโภคิน จุดเด่นในการพัฒนาอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ สอดคล้องกับตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านกายภาพ สอง ด้านการเรียนการสอน สาม ด้านพฤติกรรม นักเรียน ครู ผู้บริหารโรงเรียน สี่ ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ แปด ประการ ห้า ด้านกิจกรรมประจำวันพระ หลักการและเหตุผล โรงเรียนวิถีพุทธ เป็นหนึ่งในโรงเรียนรูปแบบใหม่ ที่จะช่วยผลักดันให้เด็กและเยาวชนไทย สามารถพัฒนาตามศักยภาพ เป็นคนดี คนเก่งของสังคม และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข เพราะโรงเรียนวิถีพุทธ คือ โรงเรียนระบบปกติทั่วไป ที่นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ หรือประยุกต์ในการบริหารจัดการ และพัฒนาผู้เรียนโดยรวมของสถานศึกษา เน้นกรอบการพัฒนาตามหลักไตรสิกขาอย่างบูรณาการ โรงเรียนบ้านราหุลจึงได้มองเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการจิตศึกษาขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีของสังคม และมีจิตอาสา สอง เพื่อพัฒนานักเรียนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สาม เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โมเดลโรงเรียนบ้านราหุล มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ แผนการปฏิบัติงาน สอง ศึกษาขั้นตอน ลงมือปฏิบัติ รวบรวมข้อมูล สาม ติดตามผล เทียบผลการดำเนินงาน สี่ วิเคราะห์ผลสำเร็จของกิจกรรม รายงานผู้บริหาร และรายงานประจำปี หลักธรรมที่ใช้ในโครงการจิตศึกษา คือ ไตรสิกขา ประกอบไปด้วย ศีล สมาธิ ปัญญา ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีของสังคม และมีจิตอาสา สอง นักเรียนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สาม นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนบ้านราหุลได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรม สปท ระดับสองดาว คุณครูชยนันท์เชื้อริ้นฟ้า ได้รับรางวัลครูผู้ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับการขับเคลื่อนจากคณะครูทุกท่าน บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แนวทางการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม สร้างสรรค์สื่อการสอน มุ่งเน้นคุณธรรม จริยธรรมเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านราหุลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ